สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับไปดูสิ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากๆ นั่นก็คือการไปดูวาฬนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปดูวาฬเนี่ยเราจะต้องไปไกลใช่ไหมเราจะเห็นทัวร์ต่างประเทศที่เขาไปดูวาฬกันมีการแชร์ภาพกันแต่จริง ๆ แล้วอะ วาฬในประเทศของเรามีเยอะมากนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับกรุงเทพมาก ไม่ต้องไปไหนไกลเลย ไม่ต้องบินลงใต้ อยู่ใกล้ๆ นั่นก็คือที่สมุทรสาครนั่นเอง เวลาที่เราเล่าให้ใครฟังว่าเราจะไปดูวาฬนะ ทุกคนก็จะมีความตกใจนะว่าฮะสมุทรสาครมีวาฬด้วยเหรอ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะลองไปดูสักรอบหนึ่งดูซิว่าวาฬเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นจริง ๆ มันมีเยอะมากน้อยแค่ไหนรวมถึงพฤติกรรมที่น่าสนใจ แล้วก็อยากจะไปดูว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้วาฬมันอยู่ในบริเวณนั้นจริง ๆ แล้วการเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงนะครับ เราก็เลยเดินทางลงไปนะครับ แล้วเราก็ไปขึ้นเรือนะครับ แล้วก็ค้นพบว่าจริง ๆ ที่เนี่ยมีทัวร์หลายทัวร์มากนะครับที่พาคนเนี่ยสามารถที่จะไปดูวาฬในธรรมชาติ เราก็สงสัยเนาะว่าเราจะเห็นได้มากน้อยแค่ไหน แต่พอเราเดินเรือออกไปประมาณสัก สิบห้า นาทีเราจะเห็นวาฬจากไกลมากนะครับ กัปตันเรือเขาก็จะเห็นวาฬเลยนะ เพราะเขาจะจำได้เลย ลักษณะของเขาเขามองออกไปสู่เส้นขอบฟ้าเนี่ยจะมีวาฬที่ขึ้นมาแล้วก็มีการอ้าปากในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก็คือพฤติกรรมการกินของเขานั่นเอง มีอยู่ช็อตหนึ่งนะครับที่วาฬเนี่ยเราจะเห็นซ้ายขวาอยู่ตรงเรือของเรานะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นวิวของสาทรเลย เราจะเห็นตึกที่อยู่ในเมืองตรงนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยู่สาทรอยู่ตึกสูงๆแล้วก็มองเห็นถึงสมุทรสาครเนี่ยถ้าเรามีกล้องส่องทางไกลแบบยาวๆแบบเนี้ยนะเราสามารถที่จะเห็นวาฬได้จริงๆนะเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากไม่ค่อยมีใครรู้ คราวนี้เรามาพูดถึงวาฬกันสักนิดหนึ่งนะครับ วาฬเนี่ยบางคนจะเรียกว่าปลาวาฬแต่จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้เป็นปลานะเขาก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ไม่ใช่ fish แต่ว่าเป็น mammal แต่ว่าด้วยความที่ลักษณะของเขาก็จะเป็นปลาไซส์ใหญ่นิดนึงคนก็เลยจะเข้าใจว่าเขาคือปลาวาฬพฤติกรรมการกินของเขาที่น่าสนใจมากคือเขาอ้าปากเราจะเห็นจากไกลเลย แต่ว่าปกติเราก็จะคิดว่าเขาอ้าใช่ไหมอ้าเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะลงไปเหมือนพยูนขึ้นมาหายใจหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะเขาอ้าเนี่ยแล้วเขาอ้าแล้วก็ค้างไว้นะครับผมว่ามีประมาณ สิบถึงสิบห้า วิข้างในปากของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีเป็นเหมือนฟองน้ำฟองน้ำตรงนี้มีหน้าที่ในการดักปลานะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะอ้าปากแล้วก็ตักขึ้นมาเลย แล้วก็กรองน้ำออกไปร่างกายของเขาแล้วเก็บเฉพาะตัวปลาเพื่อเป็นอาหารของเขาต่อไปนะครับแล้วเวลาเราเดินเรือไปเนี่ยถ้าเราไม่เห็นวาฬที่กำลังอ้าปากอยู่นะอีกหนึ่งอย่างที่จะสังเกตได้ชัดเลยก็คือเหมือนน้ำพุเนี่ยที่มันพุ่งจากทะเลขึ้นสู่ฟ้านั่นเอง นั่นก็คือน้ำนะครับนั่นคือน้ำทะเลที่ทางวาฬบรูด้าเนี่ยเขาได้เป่าออกจากโพรงจมูกของเขาหรือว่า blowhole ของเขานะครับก็เหมือนกับเวลาที่เขาขึ้นมาหากินเสร็จปุ๊บเขาก็จะกั้นหายใจแล้วก็ลงไปใช่ไหมครับก่อนที่เขาจะขึ้นมาเขาก็จะเป่าผ้าขึ้นมาแล้วก็จะมีเหมือนน้ำพุลอยขึ้นมา ก็จะเป็นภาพที่สวยงามมากๆอีกภาพหนึ่ง วาฬเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ใหญ่มากๆเลยเวลาที่เราดำน้ำนะเราในโดยเฉพาะในเมืองไทยเราจะเห็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับแต่ว่าตัวของวาฬเนี่ยขนาดของเขาใหญ่มากคือความยาวของเขาเนี่ยไปได้ถึง สิบสองถึงสิบห้า เมตรเลยนะครับเท่ากับว่าเอาช้างสี่ตัวเนี่ยมาเรียงกันคือตัวใหญ่มากแล้วเมื่อเขาโตเต็มวัยนะน้ำหนักของเขาก็ไปได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ตันและพอเรามาดูที่ปากของเขานะครับที่เราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับคือใต้ของปากของเขาเนี่ยก็จะมีสีชมพูที่เราเห็นได้ชัดที่จะมีความสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นความสีชมพูตรงนี้ก็จะเสริมความน่ารักของตัวของเขานะครับแล้วก็เราจะเห็นได้ชัดเลยคล้ายๆกับช้างเลยถ้าเราเห็นตัวเดียวแสดงว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะเป็นตัวผู้นะครับถ้าเราเห็นมากกว่าหนึ่งตัวก็จะเป็นแม่กับลูกๆของเขานะครับพอเขาผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บเขาก็จะหนีออกไปตัวผู้ก็จะออกไปหากินของตัวเองส่วนแม่ก็จะอยู่กับลูกแล้วก็คอยสอนลูกให้สร้างพฤติกรรมการกินไปเรื่อยๆนะครับนี่คือความน่ารักของสัตว์ ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับเขาก็จะมีความเป็นสัตว์สังคมอยู่ในตัวของเขา แล้วความน่าสนใจของวาฬนะถ้าเกิดว่าเขาจะหลับนะเขาจะไม่มีการหลับสนิทแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาจะใช้วิธีการงีบแล้วถ้าเขาหลับตาเนี่ยเขาก็จะหลับแค่ข้างเดียวข้างเดียวแล้วสมองด้านนี้ก็จะหลับไปด้วยแต่ข้างนี้จะเปิดตาและสมองก็จะทำงานแล้วก็จะสลับไปสลับมาอยู่อย่างเงี้ยเพื่อที่จะมีสมองบางส่วนแล้วก็ตาของเขาคอยดูกันว่าจะมีอะไรมาล่าเขาจะมีฉลามจะมีภัยคุกคามอะไรที่จะมาทำร้ายเขานี่ก็คือวิธีการเอาตัวรอดหรือว่าอยู่รอดในธรรมชาติของวาฬบรูด้าครับ และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากเกี่ยวกับวาฬนะฮะก็คือขี้ของเขาหรือว่ามูลของเขานะครับอึของเขาเนี่ยถือว่าเป็นธาตุเหล็กเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับและเป็นอาหารโปรดของไฟโตแพลงก์ตอนก็คือแพลงก์ตอนพืชแพลงก์ตอนพืชเนี่ยมีความสำคัญกับโลกของเรากับพวกเรานะครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะปล่อยออกซิเจนให้พวกเราได้หายใจกันและก็ยังสามารถกักเก็บก๊าซเรือนกระจกได้ด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าเราเอาแพลงก์ตอนทั้งหมดในมหาสมุทรมาเปรียบเทียบกันนะสามารถจะกักเก็บก๊าซเรือนกระจกมากกว่าป่าแอมะซอนได้ถึงสี่เท่าเพราะฉะนั้นขี้ของเขามีความสำคัญในการทำให้โลกของเราเนี่ยไม่ร้อนเหมือนที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้นะครับแล้วโลกร้อนเนี่ยมีผลกับวาฬบรูด้าเป็นอย่างมากเลยอย่างปีที่ผ่านมาในช่วงที่อากาศร้อนๆนะครับทำให้ปลาเล็กๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีวาฬบรูด้าก็ไม่สามารถที่จะหากินได้ก็เลยต้องย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยไปหากินที่อื่น จนกระทั่งมีพายุเข้ามานะครับและพายุตรงนั้นก็นำสารอาหารต่างๆทำให้ระบบนิเวศเนี่ยมันฟื้นตัวขึ้นมาแล้ววาฬบรูด้าก็ค่อยๆกลับมาแต่กลับมาครั้งนี้พี่ๆเจ้าหน้าที่บอกเลยว่าเห็นได้ชัดว่ารูปร่างของเขามีลักษณะที่ผอมเหมือนขาดสารอาหารนะครับและนี่ก็คือผลที่โลกร้อนมีให้กับวาฬบรูด้านอกจากเรื่องของปัญหาโลกร้อนนะครับก็จะมีเรื่องของขยะทะเลแน่นอนนะครับพลาสติกต่างๆที่ลอยอยู่ในทะเลมีผลนะครับแล้วก็เรื่องของการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพเรื่องของการประมงนะครับ จึงทำให้สถานะของเขาเนี่ยใกล้ที่จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเราไปเนี่ยเราเจอสามารถเจอเป็นร้อยตัวได้เลยนะครับ แต่ว่าเขาก็ใกล้สูญพันธุ์แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะดูแลวาฬบรูด้าเนี่ยเราจะต้องดูแลทะเลของเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วทำไมวาฬบรูด้าในเมืองไทยใกล้กรุงเทพไปไม่ถึงร้อยโลเนี่ยมีเป็นร้อยร้อยตัวนะครับ เพราะว่าอ่าวไทยตอนบนตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดรวมตัวของแม่น้ำสายหลักหลายแม่น้ำเลยนะครับ และความลึกของอ่าวไทยตอนบนเนี่ยก็เหมาะสมกับการใช้ชีวิตการหากินให้กับวาฬบรูด้า เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้เขาสูญพันธุ์เนี่ยเราจะต้องดูแลชายฝั่งนะครับเราจะต้องดูแลระบบนิเวศ ดูแลการท่องเที่ยว รวมถึงการประมงผิดกฎหมาย เราก็จะต้องหาวิธีการจัดการให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นฝากทุกคนด้วยนะครับ พฤติกรรมของเราที่อยู่บนฝั่งมีผลกับวาฬบรูด้าทั้งนั้น ถ้าเราไม่อยากให้เขาสูญพันธุ์เราต้องช่วยกันครับ